คนไข้ที่สงสัยว่าจะมีปัญหาเรื่องของโรคเส้นเลือดขอด ก็จะมีอาการดังต่อไปนี้ อาการแรกก็คือตัวขาจะมีเรื่องของเส้นเลือดที่เป็นขนาดเล็กเหมือนใยแมงมุมอาการที่2ก็คือตัวเส้นเลือดขอดเริ่มใหญ่มากขึ้นเราจะเห็นว่าเป็นลักษณะเหมือนหนอนที่อยู่ตรงบริเวณน่องของเรา อาการที่3ก็คือมาด้วยเรื่องของอาการขาบวม ก็จะบวมในข้างที่มีโรคหรือว่าบางคนเป็น2ข้างก็จะบวมทั้ง2ข้างเลย อาการที่4นะคะมีเรื่องของขาตรงบริเวณตาตุ่มด้านใน มีสีคล้ำมากขึ้น มีผิวหนังที่แข็งมากขึ้น เริ่มมีการอักเสบ ระดับที่5คือเคยมีแผลแล้วแผลหายแล้วนะคะ ส่วนระดับที่6ก็คือมีแผลเหนือตาตุ่มขึ้นมาเนี่ยแผลยังไม่หายนะคะ อันนี้ก็มีทั้งหมด6ระดับนะคะ สำหรับผู้ป่วยรายนี้นะคะ มาพบหมอด้วยเรื่องของแผลภาวะโรคเส้นเลือดขอด การรักษาเนี่ยจะต้องเริ่มตั้งแต่ให้คนไข้ทานยา รวมถึงใส่ถุงน่อง แต่ถ้าอาการยังไม่ดีขึ้น พอมีแผลแล้วเนี่ยเราก็ต้องพิจารณาเรื่องของการผ่าตัด การผ่าตัดที่หมอเลือกให้คือการใช้สารยึดติดทางการแพทย์นะคะ ฉีดยาชาเข้าไปแล้วก็ใส่เครื่องมือเข้าไปในหลอดเลือดนะคะ แล้วหยอดตัวสารนี้ตลอดแนวของตัวเส้นเลือดดำก็จะทำให้ผนังหลอดเลือดดำเนี่ยติดกันทำเสร็จก็คนไข้สามารถกลับบ้านได้ไม่ต้องนอนโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องดมยาสลบ ส่วนใหญ่ก็จะกลับได้ทุกคนเลย ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ